สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่ 5 มิถุนา 2563 ทีนี้ก็พากันมาปลูกหญ้า ที่นาว่างเปล่าบ่ได้ทำนาหลายปีแล้ว ทีนี้ก็เลยมีโครงการปลูกหญ้าให้ควาย ปลูกเตรียมไว้ ปลูกหญ้าให้ควายและวัว ปลูกเตรียมไว้เผื่อน้ำท่วม ตอนท่อน่ะน้ำท่วมค่ะ เวลาน้ำขึ้นมาแล้วงัวควายแล้วบ่มีหญ้ากิน ไปหาเกี่ยวเอาตามคันนาไฮ่นา ทีนี้ควายหลายแน่กะ เกี่ยวหญ้ากะบ่อยากพอ ทีนี้มาปลูก มาพรวนดินปรับที่ไว้ ปลูกหญ้าพู้นเด้ พรวนดินกันเสียให้หมด ปลูกข้าวโพดสาลี เอาข้าวโพดมาใส่บ่ฮะ เพื่อหญ้าใหญ่ก็ได้กินข้าวโพดแหละ เพื่อหญ้าได้เดือนหนึ่ง ข้าวโพดก็ได้ 2 เดือนกะ เพื่อเก็บข้าวโพด พอดีหญ้าก็งาม พอดีก็เกี่ยวหญ้า ได้คือกัน เพราะว่าข้าวโพดหั่นมันหักถิ่มเด้ หญ้ามันก็ปล่อยไว้นี่ ไปทำงานมา ไปทำงานจักปีคือไป บัดนี้สิมาเริ่มเกษตรกรแล้วได้บัดนี้ <laughs> เป็นเกษตรกรแล้วว่าซั่น จะทำเกษตรกรแล้วว่าซั่น คาดให้มันเป็นแปลงที่ซะก่อนแม่นบ่ จั่งปลูก จะเป็นคู คันคู คันคลอง
รถบ่ได้ปั่น ไถกบ
ไถเป็นคันคูคันคลองอยู่บ่ คันคูคันคลองคันนา พู้นนะ โอ้ สิแล้วอยู่บ่นี่ 1,500 นี่
ปลูกไปเรื่อยๆ ครับ
ปลูกไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักว่าซั่น โอ้ ได้เบิดนี่หั่น ปลูกเบิดนี่ได้หลายได้ ทางกินเลยควายอ่ะ ทีนี้เอางัวมาขุนเลยก็ได้พู้นเด้ ไปปลูกเบิดนี่เหรอ แต่ขนาดท่อนพันธุ์น่ะ ที่ของสะออนปลูกน่ะ ซ้ำนี้ยังไง นี่ในหม่องยืนนี่ แล้วก็ไปหาต้นอันน่ะ ต้นมันป่าน่ะ แค่นั้นแหละ
ไร่เดียว
เออ สองงาน ว่าสองงานว่าซั่น
อันนี้ปลูก 2 ไร่
อันนี้ 2 ไร่ อันนี้ปลูก 2 ไร่ 2 ไร่ โอ้ย ได้การเลย เออ ปลูก 2 ไร่ได้การเลย ผู้เด
เพื่อตัดวนให้ควาย มื้อละแถวสองแถว
เออ
วนไปรอบเดือนมันพอดี
วนไปหั่น วนไปมื้อละ
เอามื้อละแถว
มื้อละแถวละแถวหั่นได้การอยู่ พอดีวนไปพอฮอดน้ำแห้งน้ำนั่นก็พอดีได้กินหญ้าตลอดเลยควายอะ
แถวอยู่ หนึ่ง สอง สาม
ประมาณเดือนหนึ่งแหละ คันท่วมน้ำนะ
ประมาณเกือบเดือนแล้ว
เออ มื้อละแถวก็พอดี อัน พอดีน้ำแห้งก็พอดี อันปล่อยควายลงไปได้ก็พอดี หญ้านำนี้ก็พอดี กะป่งขึ้นมาใหม่ ถ้าได้อันได้ปีหนึ่งแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้เลย ท่อนพันธุ์ได้ ขยายท่อนพันธุ์ได้ ฮะ
ประมาณ 8 เดือน
8 เดือน 7 เดือน 8 เดือน ของสะออนหั่นว่า 6 7 เดือน 8 เดือนแล้วมันงามนะดินนะฮะ
เอาพันธุ์มาจากหั่นบ่
เออ ไปเอามาหั่นละติ เอาพันธุ์มาจากออนจิลา เอาบักนาวมาปลูกเนี่ยเป็นหยัง
มันสิปลูก
สิมีคนมาขโมยอยู่บ่
มันต้องซื้อวง
กะอันนั้นแหละ
ก็ต้องซื้อวงทอ
กะคนมาเฝ้าเลยเนาะ เฮ็ดเถียงนาน้อย
เฮ็ดเถียง เฮ็ดเดียวกัน
เฮ็ดเถียงนาน้อย ปลูก เฮ็ดสระ ขุดสระขึ้น
รอแมคโครอยู่
รอแมคโคร แมคโครจะมาทำสระให้บ่
ทำสระถมที่ปลูกเถียง
พอดีอันเอาสระขึ้นแล้วก็เอาเถียง เอาที่ปลูกเถียงเนาะ แล้วก็เอาลงปลาลงบาดนี้ พอดีซั่น คือบ่มาเฮ็ดแต่เก่า แต่ก่อนบ่ว่างอะซั่น ช่วงโควิดหั่น เพิ่งออกจากงานมา โควิดทำให้คนกลับบ้าน <laughs> แต่ก่อนบ่อยากมา โควิด โควิดทำให้คนกลับบ้าน มาทำพื้นดินให้ดีมีประโยชน์ โควิด โควิดให้คนกลับบ้านได้ โควิดก็ดี ผู้ได้หลายเติบ ปลูกเบิดนี่ โอ้ มื้อนี้สิเคิ่งอยู่บ่ มื้อนี้เนาะ สิได้เคิ่งอยู่บ่ ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกจนพอ ปลูกจนแล้วติ ถ้าบ่พอก็เอากิ่งอันพันธุ์เอาอีกนะเนาะ กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์นะกิ่งละบาทว่าซั่น เอากับอันออนจิลากิ่งพันธุ์กันเลย เสียบสองฝั่งกะ โอ้ มันสิพออยู่บ่ 1,000 ค่ะ เอาห่างติ เอาระยะเท่าไหร่ 70 เซน เพราะว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมาก็ต้นมันก็สิอันสูงใหญ่ พอดีเต็มเนาะ เออ พอดีเต็มคูเต็มคลองอยู่ละ กิ่งพันธุ์ แตกตาละ แตกแหน่ โอ้ แตกแหน่จ้ะ แตกอันยอด แล้วก็แตกราก รากก็ออกมาละ กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ 1,500 1,500 1,500 2 ไร่ ที่ 2 ไร่ กิ่งพันธุ์ 1,500 เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมปลูกแล้ว ฮะ บ่ คนมาเอ็ดนะบ่
ล็อกนาข่อย เขาก็ลง เขาเข้าใจว่านาข่อยอยู่บ่อนนี้นะ
เออ
ที่จริงนาข่อยอยู่พุ้น
เออ
บ่ให้นะ
โอ้ เสียบเลยบ่
นี่เขาบอกให้เสียบเลย
ให้เสียบเลย ให้เสียบเลยหรือว่าให้เสียบหญ้า
เสียบหญ้านะ
ให้เสียบหญ้า ไม่ใช่เสียบเลย
ระยะกะเอา ระยะกำหนดเอา
เขาให้เสียบหญ้านะ ไม่ใช่เสียบเลย เสียบเลยค่ะว่ะ ให้เสียบหญ้า ไม่ใช่เสียบเลย ปลูกหญ้า พากันปลูกหญ้าค่ะ แต่ตอนนี้ก็ดีนะคะ มันบ่แดด
นี่บ่ได้ปั่น บ่ได้ปั่นหญ้านะ
บ่ได้ปั่น
บ่ได้ปั่นดิน เรียบร้อย ประหยัด
เฮาก็เอา แล้วเฮาก็เอามือแล้วควรเอาจกเสียมจอกเนี่ยเฮานี่แหละ ฮะ
มันหลายหญ้า เล็งเอาละครับ อันนี้ก็ได้
เล็งเอา เล็งเอา เล็งเป็นแถวด้วย
หน้าฝนปลูกนี่
ปลูกใส่ฝนเนาะ
ตามเขาบอก
ปลูกใส่ฝน ปลูกใส่ฝน
ตาม
รับรองงาม ปลูกใส่ฝน
อันนี้ปลูก45
หือ
บ่ได้เสียบตรง
เอาเท่าใดระยะ
60 70 70
วันนี้สาวบ้านดอนก็สิไปปลูกหญ้าก่อนเด้อค่ะ ช่วยกันค่ะ จะได้เสร็จเร็วๆ เพราะว่ามันไม่ร้อนค่ะ มันบ่แดดค่ะ แดดก็บ่แดด ฮ้อนก็บ่ฮ้อน โอเคแบบนี้ ชอบชอบ บรรยากาศแบบนี้ชอบชอบ
ว่างๆ ก็มาลกหญ้า
ลกหญ้า
หญ้าขึ้นก่อนใส่
หือ
เดือนนี้จึงได้ใส่ปุ๋ย นี่มันเฮ็ดเร่งด่วน บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น
เออ
บ่ทันการ
เร่งด่วนบ่ได้ติ โอ้ คือทรงสิงามแล้วแท้ ทรงงามเลย โห ยุง วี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  ยุงก็วีวีวีอยู่ วีวี ยุงวีวีอยู่อยู่ เออ กินอันนี้ แกงอะไรเอื้อมมัน
รีวิว
มา มาสิ เอาเท่าไหร่ เอาเที่ยง เอาแล้วแถวอยู่อะ เอาเนี่ยมานะ
นี่เด้ ต่อเลาะนิดนึงให้มัน
เอา ทิ่ม ทิ่มไปแถวให้เลย
อันนี้
ทิ่มไปแถวไปแถวระยะ
กลางก็ได้ ฮะ ให้เสียบคนละฝั่ง
ทิ่มไปแถวไปแถวให้เลยก็ได้บ่ ทิ่มไปแถวไปแถวไว้นะ
ได้
นี่บ่นี่ นี่แหละ
เออ เอาเสียงที่ไหนก็ได้
นี่นะ
กะพวกมันเยอะมันบ่เห็นมันนะ
โอ้ เอามากะ แล้วมันลุกใหม่
ที่โพดนี่ บ่ อันนี้ที่โพด ต้องระยะ 70
ที่บ่ เอาก็พอกันนี่แหละ อ่ะ ไปอีก
เอาไปแล้ว
ได้ไหม ได้ไหม
พอดีงามในตานะ ที่แบบหน้านี่นะ
บ่ลงค่ะ
บ่ลงแล้วก็เกี่ยเกี่ยเอาลงขา บ่ต้องอันเกี่ย บ่ต้องเอาใส่หลายนะ ลงขา เกี่ย 45 เอา บ่ต้องนะ
บ่ต้องเอาเอียง เอียงหรือบ่เอียง
เกี่ย 45
บ่ต้องเอาเอียงนะ มันขึ้นมาเลยแหละ มันก็ตรงแหละ ถ้าเอียงมันก็
ตัวนี้
ก็นอนบ่แม่นบ่
อันรับนี่เดี๋ยวลายนอน ลายตรง
เออ เวลามันขึ้นมามันตรงไปเลยนะ แล้วแม่นมาสุรีก็เริ่มตรงบ่ตรงได้บัดนี้
เดี๋ยวมันก็ขึ้นตรงนี้ ใส่แตกหน่อ
เอาคนนั้นมา คนนั้นคนนี้มา อันนี้คือแค่อันกล้อง อันนี้แหละ นี่แหละ ระยะถี่มันต้องถี่ ถี่ไป ถี่ไป เอาออกเลย มันถี่ เอามา เอาห่าง มันไป มันก็ออกเลย เอามาถี่
70 ระยะห่าง 70 70 เซน ขึ้นแล้วมันทางมันขึ้นมันจอดกัน เก่งเลย
เออ ทีแรก ทีแรกแต่ละต้นค่ะ กลาง เขาว่าเอ๊ะคือดำนาเว้ย เขาว่าเอ๊ะคือดำนาเนาะ นั่นเด้ ปลูกก็ได้เร็วอยู่ คันปลูกอะ เอาปลูกให้เบิ่งแหน่ เมื่อยล่ะ ไปปลูกเมื่อกี้นี่ อันนี้เฮาบ่เห็นเลย เฮาปลูกไกลกองหั้นนะ เมื่อกี้นี่ เออ